งเสียงครับ เมื่อหยิบดาบที่จะสู้ก็ต้องต่อสู้กันมาอะไรจะเกิดขึ้นดูต่อชมต่อ
อย่าอยู่เลย ตายเลยครู
พ่อจ๋า
ถ้ามึงไม่ใช่ลูกกูสักนิดหนึ่ง กูจะตัดหัวมึงในมือกูเอง มึงคงรักผัวมึงมากสินะ ถึงขนาดเอาตัวเข้าแลก
ไม่ใช่อย่างนั้นนะจ๊ะพ่อ ที่อุตส่าห์ห้ามพ่อ อุตส่าห์เป็นห่วงพ่อ
เป็นห่วงกู
ใช่จ้ะพ่อ
เป็นห่วงกูเรื่องอะไร
พ่อลืมอะไรไปแล้วหรือเปล่า องค์ราชบุตรเสียงสาร เป็นถึงเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ ถ้าพ่อฆ่าเขาพ่อจะมีความผิดเอานะพ่อ
ก็เอาสิ ให้กูตายไปเลย ยังดีเสียกว่า ที่ต้องอยู่อย่างอับอายขายหน้าเขา คุณงามความดีกูสร้างมาตลอดชีวิต ตั้งแต่แม่มึงตาย ไม้สักเปาะ มือสักแปะ กูไม่เคยตบตีมึง กูรักมึงประดุจแก้วตาดวงใจ แต่สิ่งที่มึงทำกับกูมึงเห็นไหม มึงเข้าข้างผัวมึง
ไม่ใช่อย่างนั้นนะจ๊ะพ่อ
อิวซาเอ้ย ถ้าเรื่องนี้มันไม่เกิดขึ้น กูคงไม่รู้จิตใจธาตุแท้ของมึง เมื่อมันเกิดขึ้นก็ดี กูจะได้รู้ ว่าใจมึงไม่เคยรักกูเลย ทั้งที่กูเป็นพ่อผู้ให้กำเนิด กูรักมึงมึงไม่รักกู มึงรักผัวมึงมากเอาสิ กูสร้างมึงได้ อิวซา
พ่อ
กูก็ทำลายมึงได้เพราะฉะนั้น
พ่อ
มึงอย่าอยู่ให้กูเห็นหน้าเลยอีสามึง
พ่อ
กูจะฆ่ามึงมึงตายทำไม เดี๋ยวใครวะเนี่ยเฮ้ยไปกูบอกให้ไปเฮ้ยไปกูบอกให้ไปเฮ้ยไปสิเฮ้ยกูบอกให้ไปโอ๊ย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  โอ๊ย ไอ้เจ็บเฮ้ยใครวะไปดิไปกู อ้าว
ครู
มึงเองเหรอเนี่ย
แกทำอะไรเนี่ยครูแกทำอะไร
โอ้ย มึงแหละทำอะไรกู
โอ้ยวันนี้กูกำไรแล้วมาหัวค่ำได้กับแสงสว่างตอนดึกๆได้กับอมฤต
ไอ้ชิบเฮ้ย
ครูแกทำอะไรเนี่ยครู
กูกำลังจะสั่งสอนลูกกู กูจะฆ่ามัน
สั่งสอน สั่งสอนอะไรถึงขนาดหยิบมีดจะฆ่าจะแกงกันครูใจเย็นๆอะไรล่ะครู
ก็มึงไม่รู้อะไรนะสิ ถ้ามึงรู้มึงเป็นกูมึงก็ต้องทำแบบกู
เกิดอะไรขึ้นครับครู
ก็บัดเดี๋ยวนี้ราชบุตรเสียงสารกับบุษาแอบรักใคร่ได้เสียเป็นผัวเมียกันทั้งที่กฎสำนักกูราชครูภาสิงห์ก็มีอยู่ห้ามศิษยาสานุศิษย์รักกันแบบชู้สาว
อ๋อ ก็ถึงว่าสิเสียงสารถึงไม่กลับเมืองสักทีครูตอนนี้พอดีภายในเมืองเกิดเรื่องใหญ่นะครับ
เกิดเรื่องอะไรวะ
ก็องค์หญิงแสงโสมเขายกกองทัพมาเขามาทวงการแต่งงานขององค์ราชบุตรเสียงสารหากเสียงสารไม่กลับไปแต่งงานกับเขาภายใน3 วัน 7 วัน 8 วันอะไรเนี่ย
ทำไม
เขาจะยกกองทัพมาฆ่าคนในเมืองเราเผาเมืองเราให้ราบเป็นหน้ากองครูคิดดูสิ ถ้าเขามาเผาเมืองเราจนราบเป็นหน้ากองแล้ว
ทำไม
ครูจะไปหาตัดอ้อยที่ไหน
ไอ้บ้ากูไม่ได้ตัดอ้อย
แต่ก็ดีเหมือนกันถ้าเขาเผาให้เรียบร้อยแล้วเราจะได้ตัดง่ายๆ
มึงนี่ไอ้ทำลายธรรมชาติ
แถวนี้เขาตัดอ้อยกันทั้งนั้นครูมาจะไม่ถึงซะแล้วเนี่ย
ทำไม
หักหลบรถอ้อยไม่หวัดไม่ไหวไปหมด
ตัดได้แต่อย่าไปเผามลพิษมันเยอะ
PM 2.5 ช่างมันไปไรตายก็ตายทีเดียวทั้งประเทศไปเลย
ก็เนี่ยมีคนแบบมึงเนี่ยมีคนมักง่ายเนี่ยเห็นแก่ตัวอย่างเงี้ย
ครูทำไงเนี่ยไปไหนแล้วเนี่ยเสียงสารน่ะ
ไม่ ตอนนี้นะมึงฟังให้ดีนะ ราชบุตรเสียงสารไม่ได้อยู่สำนักอีกต่อไปแล้ว
อ้าว
กูไล่ออกจากสำนักแล้วแต่คงยังไปไม่ไกลหรอก
ไปงี้เหรอ
มึงตามไปได้โน่นไปเลยไปทางพิโลกเลยมึงตามไปเลย
มุ่งไป
คงยังไม่ถึงพิโลกหรอก
อ๋อได้ครับครูได้ครับครู
แต่เดี๋ยว มึงตามราชบุตรเสียงสารไปถ้ามึงเจออีอุสาลูกกูมึงบอกมาด้วยอย่ากลับมาเหยียบบ้านกู มันกับกูตัดขาดการเป็นพ่อลูกกัน
อ๋อ
ตายก็ไม่ต้องมาเผาผีกัน
แล้วจะปล่อยให้ศพครูขึ้นอืดอยู่ยังไงล่ะ
ไอ้ชิบเฮ้ยไม่ใช่
ครับครู
มึงอย่าลืมบอกมานะ
ได้ครับได้ครับ
ไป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 
ขอบคุณครับทางนี้นะทางนี้นะ
ไปเลยไปเลย